สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็จะมาสาธิตการ Export ผลงานของเราไปในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ก็อันดับแรกนะคะนี่ปุ่มแชร์ปุ่มนี้เลย ปุ่มแชร์ปุ่มนี้นะคะ ก็นี่ทุกคนที่มีลิงก์อันนี้คือเป็นลิงก์ทำงานร่วมกันนะคะ เราสามารถแชร์ไปให้เพื่อนทำได้หรือทำงานร่วมกันได้นะคะ ก็สามารถมาคลิกตรงนี้ได้นะคะ นี่ทุกคนที่มีลิงก์นะคะ ก็คือใครที่ได้รับลิงก์นี้สามารถแก้ไขได้ค่ะ นี่กดแก้ไขได้ตรงนี้นะคะ ถ้าไม่อยากให้คนอื่นแก้ไขอยากให้ดูอย่างเดียวก็สามารถกดดูได้อย่างเดียวนะคะ และเราก็คัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งให้เพื่อนเพียงเท่านั้นเอง แค่นั้นเลย และตรงนี้นะคะเป็นดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลดเนี่ยก็จะมีเป็นรูปภาพแล้วก็ PDF นะคะ หรือใครที่ทำเป็นวิดีโอก็เดี๋ยวมันจะมีวิดีโอให้ดาวน์โหลดนะคะ แต่อันนี้เราไม่ได้ทำเป็นวิดีโอนะคะ ก็จะมีแค่เป็นรูปภาพและ PDF แค่นั้นเลย นี่ อันนี้เป็น PNG นะคะ ไฟล์รูปภาพก็จะมีความคมชัดในระดับหนึ่งนะคะ อันนี้ขนาดตรงนี้จะเป็นขนาดนะคะ ถ้าเลื่อนเยอะเนี่ย มันก็คุณภาพของรูปภาพของเรามันก็จะชัดใช่ไหม นี่ก็เหมาะสำหรับแบบเราไปปริ้นที่คุณภาพไฟล์เยอะๆ แบบปริ้นป้ายใหญ่ๆ อะไรอย่างนั้นเนาะ ที่ต้องการความคมชัดมากๆ อันนี้ก็เลื่อนไปเลยเยอะๆอ่ะ มันก็จะมีความคมชัด คมกริบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ถ้าเราไม่ได้อยากให้มันต้องการให้ชัดขนาดนั้น เอา feel แบบ พอดูได้แบบชัดนิดนึง แล้วก็ดูได้สามารถดูได้ทุกคนอะไรอย่างงี้ก็นี่ก็เลื่อนลงมาประมาณนี้ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ background โปร่งใส ถ้าเราติ๊กถูกเนี่ย background ตรงเนี้ย เวลาเราเซฟเป็นรูปอะ มันจะไม่มี background ก็เหมาะสำหรับที่แบบเราอยากจะเอารูปภาพตัดต่อที่อื่นต่ออะไรอย่างงี้ แบบเราอยากได้แค่ตัวคน แบบไม่อยากได้พื้นหลัง อันนี้เหมาะนะคะกับ background โปร่งใส หรืออันนี้เป็นไฟล์บีบอัดคุณภาพต่ำนะคะ ก็คือเอาไฟล์คุณภาพเล็กๆนะคะ ที่แบบเราต้องการจะส่งต่อไปในแพลตฟอร์มที่ไม่หนักมากนะคะ ก็อันนี้ก็เหมาะนะคะ ให้เป็นบีบอัดไฟล์ไปเนาะ แล้วก็ อันนี้เลือกหน้าเนาะว่าเราอยากได้หน้าไหนบ้างที่ต้องการดาวน์โหลด แล้วก็ติ๊กติ๊กไปได้เลยนะคะ แล้วก็กดเสร็จแล้วอันนี้ และเราก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะคะ นี่มันก็จะมาเด้งอยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ นี่เราก็จะเด้งในโฟลเดอร์นะคะ เราก็เลือกโฟลเดอร์ให้เรียบร้อย แล้วก็ตั้งชื่อนะคะ นี่แค่นี้มันก็จะอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ และมีอีกอย่างนะคะนี่ อันนี้เป็นส่วนของแชร์บนโซเชียลนะคะ นี่มันก็จะแชร์รูปภาพของเราตรงนี้ไปในแพลตฟอร์มต่างๆ อย่าง Instagram เพจ Facebook Twitter TikTok อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีให้เลือกหลายอย่างเลยนะคะ ก็ลองไปแชร์ในโซเชียลได้นะคะ แบบเราทำเสร็จแล้วแบบต้องการความรวดเร็วในการแชร์ไปยังอีกแพลตฟอร์มหนึ่งก็คลิกไปได้เลยแค่นั้น และ อันนี้นะคะพิมพ์กับ Canva ก็เหมือนเป็น mock up ที่เราเคยทำนะคะ แบบเราอยากทำเป็นใบปลิว เราอยากได้เป็นของจริงอะไรอย่างนี้ ก็สามารถสั่งให้ Canva เขาปริ้นได้เลยนะคะ นี่ตรงนี้เลย แล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ต่างๆ อันนี้ลองเป็น info นี่ก็ นี่มันก็จะเลือกให้เราปริ้นแบบด้านหน้าด้านหลังกระดาษผิวด้านอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นราคานะคะที่ Canva เขาจะทำให้เรานะคะ แต่เราก็ไม่ต้องการเนาะเราไปปริ้นเองดีกว่าอะไรอย่างนี้ และ อันนี้นะคะ เพิ่มเติมนี่ในส่วนของเพิ่มเติมก็จะขึ้นมาหมดเลย ไม่ว่าเราจะแชร์ไปที่ไหนโซเชียลส่งข้อความอะไรอย่างไร ก็อันนี้ก็มีเต็มเลย ส่วน ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวดีไซน์ในหมวดดีไซน์ อันนี้จำได้ไหมที่เราทำอีบุ๊กอ่ะ อันนี้คือแชร์ไปอีกเว็บหนึ่งได้ฟรีๆเลย แบบโอ้โหดีมากๆเลยนะคะ ทำเป็นอีบุ๊กสะดวกง่าย ไม่ต้องมาปริ้นให้แบบโอ้ให้โลกร้อนอะไรอย่างงี้สามารถดูได้เลย โอ้คือดีมากนะคะ นี่นะคะก็เป็นทั้งหมดในการ Export ของ Canva นะคะ ก็คือแบบ ทำง่ายแต่ว่า Export ได้หลายอย่างมาก คือดีสุดๆนะคะ Export ได้ไม่เคยแบบมีโปรแกรมไหนที่ Export ได้เยอะขนาดนี้เลยนะคะ แบบสะดวกสุดๆนะคะ ก็ฝากอีกโปรแกรมหนึ่งนะคะ โปรแกรม Canva นะคะ ก็ลองไปเล่นไปลองใช้ได้นะคะ เพราะว่าทำฟรีเนาะ แล้วก็สะดวกง่าย ไม่ต้องใช้เวลาเยอะก็ทำได้ สะดวกก็นะคะ ก็ฝากอีกหนึ่งโปรแกรมนะคะ โปรแกรม Canva นะคะ ก็เป็นโปรแกรมที่ใช้ง่าย ฟรีนะคะ ก็เหมาะสำหรับผู้ประกอบการต่างๆ หรือจะเป็นนักเรียนนักศึกษาอะไรอย่างนี้ก็เหมาะนะคะ บุคคลทั่วไปก็คือใช้ได้หมดเลย เพราะว่าเขามีฟังก์ชันให้ครบสะดวกครอบคลุมหมดเลย เดี๋ยวนี้แบบโอ้เขามีเยอะนะ มีเป็นการ์ดงานแต่งงานบวชอะไรอย่างนี้เขาพัฒนาอยู่ตลอดนะคะ โปรแกรม Canva นี้ ก็ฝากไปสนับสนุนโปรแกรมเขาด้วยนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาเรียนในบทเรียนนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ